สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์นะคะวันนี้เรา ถือโอกาสออกมาข้างนอกนะคะทุกคนเส้นสองหนึ่งสี่ปั๊มปตทนะคะ มาเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวขลุกขลิกนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือขลุกขลิกรสเด็ดรสเข้มข้นนะคะอร่อยแน่ต้องลองแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปอันนี้น้องสั่ง หมูนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะลูก ค่ะนะคะทุกคนกำลังทำอยู่นะคะ สั่งเส้นหมี่วันนี้เราสั่งเส้นหมี่นะคะเป็น เอาพิเศษห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะทักทาย ของคุณน้าด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปนั่ง นั่งในร้านนะทุกคน โอเคขายอันนั้นด้วยเหรอ เอารอน้องก่อน ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เขาทำได้แล้วนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อันนี้เขา ใส่ชามเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวน้องเขาจะยกมาให้นะทุกคน ก็จะมีเดี๋ยวในร้านของเรา สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือขลุกขลิกนะคะชามใหญ่สี่สิบพิเศษห้าสิบ เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่วุ้นเส้นมาม่าก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำสี่สิบห้า ห้าสิบห้าเส้นใหญ่เส้นเล็กบะหมี่วุ้นเส้นมาม่านะคะเมนูแนะนำก็มีให้เราเลือกลวกจิ้มข้าวหมูตุ๋นข้าวหมูตุ๋นทอดกระเทียมข้าวกะเพราหมูตุ๋นแคบหมู เกี๊ยวกรอบนะคะน้ำเปล่าสิบบาทนะคะบริการนะคะแล้วก็ในร้านก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะทุกคนก็จะมีคะน้าหมูกรอบต้มยำราดหน้าหมูกระเทียมต้มจืดผัดซีอิ๊วนะคะไข่เจียวสองใจข้าวผัดหมูไก่กุ้งแหนมผัดกะเพราหมูไก่กุ้งผัดผักรวมผัดพริกแกงผัดไทยสุกี้นะคะวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคนอันนี้อาหารก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เปรี้ยวชูรสนะคะ ไม่ค่อยอร่อย นะคะ แอดมินชอบเส้นหมี่ วันนี้ทานเส้นหมี่ นะคะทุกคน ของเขา อยู่ปั๊มปตทนะคะปั๊มปตท ปตท สายถนนออกอำเภอปราสาทนะคะทุกคนเส้น สองหนึ่งสี่นะคะปตท เริ่มต้นสี่สิบบาทนะคะทุกคน สี่สิบอันนี้แอดมินสั่งห้าสิบนะคะ แวะมาก็ผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อทานกันได้นะคะ คน หิวแล้วนะ หน้าตาน่าทานมากเลย อ๋อ นะคะทุกคน โอเค ก็โอโถงดีนะคะทุกคนในจุดนี้เขามีแกงมีอะไรเข้าอาหารตามสั่งให้ทานได้นะคะทุกคน นี่ ตรงนี้นะคะ โอเค นะคะทุกคนอันนี้ก็คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเรือขลุกขลิกนะคะ ชิมก่อนค่อยปรุงนะคะทางที่ดีนะคะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ นะคะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทานกันนะคะก๋วยเตี๋ยวขลุกขลิกนะคะ น้ำขลุกขลิก ปรุงเครื่องปรุงก่อนนะคะทุกคนเนาะ ปรุงก่อนนะคะทุกคน ปรุงก่อน โอเคค่ะ โอ้วันนี้แอดมินทานชามใหญ่เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะทุกคนให้ดูใกล้ ถึงตรงนี้นึงก่อน โอเค ค่ะ ได้เยอะ ชามใหญ่ค่ะ อันนี้น้ำตาล ปรุงก่อนนะทุกคน มามาทานด้วยกันนะคะ เติมน้ำปลานิดหนึ่งค่ะ มา ไป ทานด้วยกันค่ะ อืม ดูนะคะทุกคน อืม ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกอยู่ข้างนอกนะทุกคน ก็เลยแวะ หาอะไรกินก่อน หมูไข่นุ่มมาก อืม วันนี้ฝนมาเร็วนะคะทุกคน วันนี้ฝนมาเร็ว ปกติจะตก สี่โมงนะ อร่อย ก็มาหาทานกันได้เลยนะคะ ข้างปั๊มปตทค่ะทุกคน หิวตรงไหนก็แวะ อืม อืม กินหมดไหมเนี่ย อร่อย ได้เยอะค่ะทุกคน แวะมานะคะ ทุกคนก็ก๋วยเตี๋ยวขลุกขลิกนะก๋วยเตี๋ยวเรือขลุกขลิก อยู่ข้างเอ่ออยู่ปั๊มปตทนะคะ สาขาปตท ถนน เอ่อสุรินทร์ปราสาทนะคะ ทุกคน ก็ เลี้ยวเข้าปตทเลยก็จะได้ทานนะคะ วันนี้ก็แอดมินพามารีวิว ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขลุกขลิกนะคะ ทางคำปตทหวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ก็คงจะถูกใจเมนูนี้นะคะ ถ้าชอบเมนูเรา อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ เดี๋ยวแอดมินขอทานต่อให้เสร็จกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าปล่อยคลิปไว้ก็จะยาวไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ